สวัสดีครับ วันนี้แอดมินโอปอนะครับกับช่วงรู้ก่อนใครนะครับกับของแวนการ์ดนะ v-bt09 นะครับในคลิปนี้นะครับก็จะพูดถึงของมุราคุโมะนะมุราคุโมะที่เคยออกมานะถ้าใครไปตามก็จะมีชุด 02 ชุด 04 เนอะชุด 04 ก็มี 06 อีกทีนึงนะ 06 นะแล้วก็มาเป็นชุดนี้นะครับในภาคของ Vanguard If นะครับ กับความสามารถนะยาสุอิเอะนะยาสุอิเอะ ก็เลือก unit 2 ใบนะครับ จ่าย1 counter blast กระจาย soul 1นะครับ ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit เหล่านั้นอย่างละ 1 ใบนะครับ อันนี้เป็น active เลยนะ ไม่ใช่มัน auto เมื่อลงนะ ใช้ตอนไหนก็ได้นะ ใน main phase ก็ได้1ใบนะครับ จากกองการ์ดหรือจาก drop ก็ได้นะ call ลงช่อง rear นะ ถ้าหาจากกองก็สับกอง อันนี้หยิบจาก drop ได้แล้วนะ ไม่จำเป็นต้องหยิบจากกองนะ ทั้งหมดก็หยิบ drop ได้แทน แล้วก็เมื่อตีครับ ทิ้งมือ 2 ใบครับ ride ยาซูอิเอะเทนมะจาก drop zone ในสภาพ stand เนะและได้นั้น-1จนจบ turn นะก็สลับเพิ่มรอบในการโจมตีได้นะแล้วก็ยาซูอิเอะเทนมะเนี่ยถ้าเป็นเกรด3มี Accel ก็ ride ก็จะได้ Accel เพิ่มด้วยนะ เรียกว่าคุ้มมากๆเลยนะที่เสีย2ใบ ride ใหม่เนะได้สภาพ stand แล้วก็ได้-1แต่ได้-1เสีย2ใบก็ได้มือคืนมาจาก Accel ด้วย อันนี้นะครับกับนินจาอาเซียซูเอเทนมาเนี่ยก็ได้ Accel ด้วยนะครับ กับความสามารถนะครับเป็น Active นะข้างบนเลือก unit ของคุณ 1 ใบครับ ค้นหาการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้นจาก drop zone นะอันนี้ ได้ใบเดียวนะแต่ตัวตะกี้นี้จ่าย1 soul จ่าย1 soul กับ counter blast ได้ 2 ใบ อันนี้ได้ใบเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อตีครับได้บวก 10,000 จนจบการต่อสู้นั้นครับและเมื่อจบการต่อสู้นั้นทำการ retire unit นี้เลือก rear guard ของคู่แข่ง1ใบนำ unit นั้นไปไว้ ใต้กองการ์ดตัวเองนะถ้าอยู่ในช่อง van นะไม่มีอะไรนะอยู่ในช่อง rear ก็คือจะได้บวก power อีก 10,000 ด้วยนะครับ โอเค ก็สินค้านะครับกับชุด v-bt09 นี้นะครับจะออกเป็นกล่องเนอะกำหนดส่งคือ 30 พฤศจิกายนนะครับไม่มีลงเซเว่นใดๆทั้งสิ้นนะถ้าใครสนใจก็รีบไปสั่งกันได้เลยนะสั่งก่อนได้ก่อนมีโอกาสได้ก่อนสั่งช้าโอกาสหมดได้นะครับ สามารถกดที่ description ข้างล่างได้เลยนะกล่องละ 150 บาทนะครับ สินค้านี้จะส่งปลายทางได้ก็คือวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับ โอเค อ่ะ ต่อไปครับกับมานินจากรงเล็บปีศาจโยอิโทกินะโยอิโทกิ เมื่อใน turn คุณนะครับ ถ้ามี ทั้งหมดบนช่อง van และช่อง rear นะอันนี้ตัวเองอยู่ในช่อง van ตัวเดียวกันนะที่อยู่ในช่อง van และช่อง rear แต่ได้บวก power อีก 3,000 นะครับ แล้วก็เมื่อลงสนามจากมือครับ จ่าย counter blast 1กับจ่าย soul blast 1นะครับ ค้นหา ตัวเองเนะจากกองการ์ดหรือจาก drop ได้นะครับ ถ้า call ก็จะสลับกองการ์ดนะลงสนามจากมือนะก็งอกเพื่อนมาได้ นะครับมารผู้เฝ้าประตูอาทากะนะครับเป็นตัวหาเกรด3นะครับแล้วถ้าเกิดมี unit ของใครก็ได้2ใบหรือมากกว่าที่ชื่อเหมือนกันเนะก็จะได้บวก power อีก 5,000 ด้วย ซันเทสึครับมาลองยุทธนะครับกับสายอาร์เทเรสนะครับ unit อาร์เทเรสทั้งหมดจะได้บวก power 5,000 นะครับแล้วก็ ถ้า vanguard ของคุณมีชื่อมังกรคลั่งประลองยุทธในชื่อการ์ดครับนำการ์ดใบบนสุดจากกองการ์ดเข้า damage zone และค้นหาอาร์เลสเตอร์ ไม่เกิน2ใบลงช่อง rear guard เนี่ย ซันเทสึนี่ใช้ในช่อง rear guard ได้นะยิง damage ตัวเองแล้วหาได้2ใบเลยนะครับก็เรียกว่า ทำให้อาร์เลสเตอร์เนะจากเดิมเคยโดนกักเกณฑ์นะนี่เรียกว่ายิง damage ให้ครบเลยแล้วก็พอใช้ความสามารถมันต้องใช้ความสามารถ counter blast 3เนะก็ใช้ครบได้เลยนะ มานินจาแห่งดอกวิสเลียครับทาเคฮิเมะครับดู7ใบครับหายาสุเอเอะจากกองแล้วขึ้นมือนะ ลงช่อง van นะเป็นเกรด1นะยาสุเอเอะ นี่ได้ขึ้นมือฟรีๆเลยนะไม่ต้องใช้อะไร แล้วก็ถ้า vanguard เขามียาสุเอะในชื่อการ์ดนะครับลงสนาม จ่าย นี้เมื่อ vanguard ยาสุเอะเข้าสนามเนะจ่าย1 counter blast ครับเลือก unit ของคุณนะครับ call การ์ดที่ชื่อเหมือนกับการ์ดใบนั้นจาก drop ลงช่อง rear ได้นะถ้าเกิด งอก van ปุ๊บงอก rear มาได้นะครับจ่าย1 counter blast อันนี้มานินจาแห่งดาบภูตมาซามูระนะครับเป็นขีพิทักษ์ มานินจาแห่งการสำแดงพลังมาสุนารินะครับเมื่อจบการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณโจมตีครับจ่าย counter blast 3และ soul blast 3ที่เป็นเกรด3ยากนะ เรียก rear guard ของคุณ1ใบครับ stand rear guard ทั้งหมดที่ชื่อเหมือนกับ unit นั้นนะครับก็ถ้าไม่ตายจริงๆนะครับแต่ก็เงื่อนไขก็ยากยากมากๆเลยนะต้อง3ที่เป็นเกรด3ด้วยนะโอ้ต้องจะใช้ท่าจบด้วย ต่อครับกลับมานินจาพันเบลมนะครับเมื่อตีครับจ่าย counter blast 1ครับแถวหน้าทั้งหมดของคุณที่มีชื่อการ์ดเหมือนกับ unit นี้ครับจะได้บวก power 5,000 นะครับ นี่เฉพาะแถวหน้านะจ่าย counter blast ด้วยนะ มานินจาแห่ง หน้ากากโน วาอาวาสึนะครับ เมื่อลงสนามครับ call การ์ดไม่เกิน1ใบส่งการ์ดนั้นลง drop ค้นหาการ์ดจากกอง ทิ้ง drop ใบหนึ่งแล้วจะได้รับชื่อเนะก็คือ ได้รับชื่อของใบที่ทิ้งลง drop นั่นเอง มานินจาผู้เป่าขลุ่ยคาโดซึกุนะครับ เมื่อจบการต่อสู้นี้ที่การ์ดนี้ boost rear guard ที่เป็นเกรด2หรือสูงกว่าครับจ่าย counter blast 1และทิ้งการ์ดในมือ1ใบครับค้นหาการ์ดจากกอง ไม่เกิน1ใบในชื่อการ์ดเนี่ยที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ ที่ถูก boost นะ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ได้นะครับ ต้อง boost นะก็ call ได้ ทิ้งมือ1ใบ Backward Arrester นะเมื่อ boost ให้ Right Arrester หรือ Left Arrester นะถ้า vanguard ของคุณมีมังกรข้างวลองยุทธอยู่ได้ charge soul 1และ unit ที่ถูก boost ได้บวกหมื่นจนจบการต่อสู้นั้นนะอันนี้เก่งเลยนะสาย Arrester มังกรปีศาจลักซ่อนนะครับเวียเมลฟูโดนะครับเมื่อตีครับจ่าย1 counter blast unit นี้บวก10,000จนจบการต่อสู้นะและเมื่อจบการต่อสู้นั้นได้จั่วแล้วก็พัง retire unit นี้ซะ มังกรนินจานะนี่เป็นเกรด2นะเพื่อ power 12,000ไม่มี shield มานินจาแห่งความไร้ตัวตนคูนินากานะครับ ถ้ามี unit อื่นที่ชื่อเหมือนกับ unit นี้ครับ unit นี้จะไม่ถูกเลือกจากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็บวก power อีก 5,000 ด้วย มานินจาแห่งบทเพลงลูกบอลมิยากิคุนะครับทำการ rest unit นี้จะได้จั่ว1ใบและทิ้งมือ1ใบครับ ถ้ามีมานินจาแห่งเพลงลูกบอลถูกทิ้งนะก็คือตัวเองเนี่ยแหละถ้าตัวเองทิ้งตัวเองก็จะได้ stand แทนนะก็เป็นการเปลี่ยนมือนะครับ มานินจาแห่งความไม่สิ้นสุดครับโคคิซึเนะครับ เมื่อ อันนี้เป็นความสามารถ continue นะ unit นี้บวก 5,000 ตามจำนวน ตัวเองบน circle อื่นๆนะครับ ถ้าเกิดมีก๊อปชื่อนะก๊อปชื่อไว้ 4 ใบนะ บน circle อื่นก๊อปชื่อไว้ 4 ใบก็คือปีก 3 ใบ ก็จะบวก15,000เลยก็เป็น 20,000นะถ้าก๊อปชื่อนี่ boost แรงมากๆเลยนะนี่ตัวเริ่มนะครับ มังกร นี่ critical draw trigger front trigger แล้วก็ heal trigger นะครับ โอเคนะครับ ก็มีเสริมสายใหม่เนอะสายยาสุเอะเทนมะนะครับ แล้วก็มีเสริมสายอเลสเตอร์เนอะเล่นอเลสเตอร์ แล้วก็นี่เล่นสายของตัวก๊อปชื่อนะชุด06นะแอดมินจำชื่อไม่ได้นะแล้วก็ ที่หายไปรู้สึกว่าเป็นสายของ ตัวลดพลังอะนะ ถ้า ใบมันก็ไม่ได้ลดพลังอย่างชัดเจนนะแต่มันตัวก็มันก็สำคัญแล้วมันก็เล่นได้นะแต่หลักๆก็คือเอามาเล่นกับสายยูสุเอเทนมะกับสายอเลสเตอร์เนี่ยแล้วก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็วันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สนใจสั่งซื้อสินค้าก็สามารถที่จะกด description ข้างล่างเนะสินค้าออก 30 พฤศจิกายนนะครับสำหรับวันนี้แอดมินโอปอก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย